ดีค่ะ คลิปนี้นะคะพาเพื่อนๆมาเพาะมะกรูดจากเมล็ดที่มาจากผลสดเนาะนี่ค่ะ เป็นผลสดสีเขียวเลยนะคะ ที่เราซื้อมาจากร้านไทย เมื่อวานนี้เนาะเราก็จะนำไปเพาะนะคะ ทุกปีแม่เจี๊ยบก็จะใช้เป็นผลสดแบบนี้นะคะ ลูกสีเขียวๆแบบนี้ เพราะว่าที่นี่หาลูกสีเหลืองๆไม่ค่อยได้เนาะแต่ว่าก็มีเราก็เลือกเอาดีๆหน่อยนะคะ มีความแก่นิดนึงนี่ค่ะ จะประมาณนี้ แล้วด้านในนะคะ เมล็ดเขาก็จะสามารถเพาะได้เปลือกแข็งๆแบบนี้สามารถเพาะได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็น ผลที่เป็นสีเหลือง เราไปซื้อที่ร้านไทยนะคะ เราก็เสี่ยงดวงเอา เราก็หาเอาเฉพาะลูกที่เขาค่อนข้างที่จะมีสีเข้มๆนะคะ ก็คือมีความแก่อาจจะไม่ถึงกับเป็นสีเหลือง แต่ให้เราเลือกดูเอานะคะ ถ้าเราเอาผลที่เขา ไม่แก่ด้านในนะคะ เมล็ดเขาก็จะไม่มีเปลือกแข็งแบบนี้ แล้วก็ นี่ค่ะ เมล็ดด้านในจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นอ่อนๆแบบนี้ค่ะ เป็นเมล็ดที่อ่อนไม่สามารถที่จะเพาะได้เนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการเพาะ เมล็ดจากผลสดกันนะคะ ตอนนี้เราก็ได้ทำการล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็แช่เอาไว้ในน้ำแล้วครบ1ชั่วโมงเต็มแล้ว เราหลังจากที่เราออกจากลูกของมะกรูดเนี่ยนะคะ เราก็ทำการล้างเอาเมือกเขาออกนะคะ ให้สะอาดขาวสะอาดแบบนี้เลยนะคะ เพื่อป้องกันเวลาที่เราเพาะเนี่ยเขาจะได้ไม่เกิดเชื้อรานะคะ จะได้ไม่ทำให้เมล็ดเขาเน่าด้วยเนาะหลังจากนั้นนะคะล้างเมือกเสร็จแล้วแม่เจี๊ยบก็ไปแช่ไว้ในน้ำ1ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้ก็ครบ1ชั่วโมงเต็มแล้ว เดี๋ยวเราจะมาทำการเพาะกันนะคะ แม่เจี๊ยบจะเพาะใส่ในแก้วพลาสติกเหมือนเดิมนะคะ เจาะรูด้านล่างตัวนี้นะคะ แก้วพลาสติกตัวนี้เป็นแก้วพลาสติกทรงยาวนะคะ มันจะมีทรงสั้นแบบนี้แล้วก็ทรงยาวเนาะแม่เจี๊ยบก็เลือกเอาแบบทรงยาวนะคะ ตัวนี้นะคะก็คือตัวที่จะมาลอง แก้วพลาสติกของเรา แต่ว่าตัวนี้เราจะใส่ดิน ด้านในเนาะ สวัสดีตอนเย็นนะคะ วันนี้ก็พามาอัปเดตต้นมะกรูดนะคะ ที่เพาะจากเมล็ดอายุได้1เดือนเนาะ วันนี้ก็พามาอัปเดตนะคะ มะกรูดที่เราเพาะจากผลสดนะคะ ตอนนี้อายุได้1เดือนแล้ว เรามาดูความเปลี่ยนแปลงกันบ้างเนาะ นี่ค่ะ 1เดือนก็จะเริ่มมีใบจริงขึ้นมา นี่นะคะ อันนี้ก็คือใบจริง นี่ค่ะ ก็ยังไม่โตเท่าที่ควรนะคะ แล้วก็ ที่นี่นะคะก็สภาพอากาศค่อนข้างที่จะร้อนเนาะ ร้อนมากๆนะคะ มะกรูดเนี่ยนะคะ เขาไม่ค่อยชอบน้ำ แต่เขาชอบแดดนะคะ แล้ว แต่ก่อนเนี่ยต้นมะกรูดของเราก็คือสวยนะคะ สวยมากๆ แล้วก็โตไวมากเลยตอนที่เขาอยู่ในแดด แล้วหลังจากที่แม่เจี๊ยบเอาผ้าสแลนนะคะ นี่ค่ะ เอาผ้ามากางให้เขาเนี่ย เพราะคิดว่าอากาศน่าจะ คือแดดน่าจะร้อนมาก ก็เลยเอามากางให้เขา ปรากฏว่านะคะ ดูความเปลี่ยนแปลง นี่ค่ะ เริ่มจะใบนะคะ เริ่มจะมีจุดสีขาวๆนะคะ นี่ ใบเริ่มจะเป็นสีเหลืองๆ จุดขาวๆ เริ่มมีอาการไม่ค่อยดีนะคะ ก็เลยเดี๋ยวแม่เจี๊ยบจะทำการ รื้อนะคะรื้อผ้าสแลนออกแล้วก็ เดี๋ยวจะเอาลงกระถางใหญ่เป็นบางส่วนนะคะ แม่เจี๊ยบคิดว่ามันน่าจะเป็นเชื้อโรคเชื้อราบางชนิด ที่เราอาจจะไม่รู้จักนะคะตัวนี้ เริ่มจะมีปัญหา แต่ก่อนก็ ต้นไม่มีปัญหาอะไรนะคะพอหลังจากเราเอาสแลนนะคะมากางให้เขาร่มเนาะให้เขาไม่โดนแดดนะคะก็เริ่มมีอาการ ขึ้นมาทันทีแม่เจี๊ยบก็คิดว่าน่าจะเป็นเพราะสาเหตุตัวนี้ เดี๋ยวเราลองดูเอาสแลนออกก่อนนะคะวันหนึ่งถ้าเกิดเขาเริ่มดีขึ้นก็แปลว่าเขาชอบแดดจัดนะคะเขาไม่ชอบอยู่ในร่ม จริงๆแล้วอ่ะต้นมะกรูดเนี่ยเขาก็ชอบแดดอยู่แล้วนะคะแต่ว่าด้วยแดดที่บาห์เรนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะร้อนกว่าที่เมืองไทยประมาณ 2-3 เท่าเนาะแม่เจี๊ยบก็คิดว่าเดี๋ยวเขาอาจจะชะงักการเจริญเติบโตหรืออาจจะมีปัญหาได้นะคะก็เลยไปซื้อสแลนเนี่ยมากาง ปรากฏว่าผลออกมาก็เป็นอย่างที่เห็นนะคะ เริ่มมีปัญหาแล้วเนาะ มันอยู่ในร่มจนเกินไปแล้วมันทำให้เป็นเชื้อโรคเชื้อราได้ง่ายเพราะว่าน้ำที่เรารดเนี่ยมันไม่โดนแดดมันไม่แห้งนะคะมันกลายเป็นน้ำขังเนาะนี่ค่ะ มันก็เลยทำให้ระบบรากมีปัญหาแล้วก็ ลามมาถึงใบนะคะ อันนี้คือการสันนิษฐานนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องหาวิธีแก้ปัญหา เนาะ มาอัปเดตต้นมะกรูดนะคะต้นมะกรูดที่เราเอาย้ายลงกระถางเนาะจากการเพาะจากเมล็ดนะคะ อันนี้คือ1กระถางกระถางเล็กนะคะกระถาง แก้ว พลาสติกเนาะนี่ค่ะ1ต้น กำลังงามนะคะกำลังแตกไป ก็ยังไม่โตเท่าไหร่เนาะ ฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้นี่ค่ะอีก1ต้น เพื่อนๆจะเห็นนะคะนี่ค่ะ กำลังงามนะคะต้นมะกรูดของเรา นี่อีก1ต้นนะคะ ป่ะเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนั้นกัน นี่ค่ะ นี่อีก1กระถางนะคะมะกรูดของเรา ตัวนี้อีก1กระถางนะคะกระถางเล็ก นี่เห็นไหมคะ นี่ กำลังงามนะคะ ก็ยังเล็กอยู่เนาะ มะกรูดจะโตช้านิดนึงนะคะก็ต้องรอเวลาเนาะ นี่อีก1ต้นนะคะ นี่อีกหนึ่งต้นค่ะ ปลูกไว้ด้านบนระเบียงอีกนะคะ เดี๋ยวจะย้ายลงมาด้านล่างให้หมด นี่ค่ะ ก็ประมาณนี้เนาะ อันนี้พามาอัปเดตนะคะ ดีค่ะ วันนี้พามาอัปเดต มะกรูดนะคะ ต้นมะกรูดที่เราทำการย้ายลงในกระถาง ตอนนี้ก็อายุ1เดือนอีกกับอีก18วันนะคะ1เดือน18วันก็จะได้ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือ1ต้นแล้วที่เราย้ายลงในกระถางเนาะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ นี่ ไม่ค่อยสวย อย่างที่บอกตรงนี้นะคะ มันมีแมลงเยอะ นี่มันจะผุดขึ้นมาอยู่บ่อยๆนี่ เนี่ยตรงนี้ก็เริ่มมีปัญหาแล้ว เห็นไหมคะ รากลอย เพราะว่าแมลงมันเยอะ นี่ แมลงมันเยอะมาก อยากจะย้ายนะ แต่ว่าไม่รู้จะย้ายไปไว้ที่ไหนนะคะ นี่อีกหนึ่งต้นนะคะ ต้นนี้ไม่ค่อยโต เพราะว่าเราเอาไว้บนระเบียง แล้วทีนี้เขาไม่โตเขาเริ่มเหลือง เราก็เลยย้ายลงมาด้านล่างประมาณอาทิตย์หนึ่ง นี่หลังจาก1อาทิตย์ก็จะมี ใบจริงแตกขึ้นมาแบบนี้ ก็คือเริ่มโตนะคะ หลังจาก1อาทิตย์ไป อันนี้2ต้นแล้วเนาะ อันนี้คือมาอัปเดตให้ดูนะคะ ก็จะใช้เวลานานหน่อยนะ นี่ต้นนี้โตเยอะมาก จะให้ดู เพราะว่าไม่ได้อยู่ในกระถาง ตัวนี้ถ้าอยู่ในกระถางตัวนี้จะโตช้า 1ก็คือแมลงเยอะ 2ก็คือไม่ค่อยได้โดนแดดเท่าไหร่นะคะ มะกรูดเนี่ยต้องโดนแดด ไม่ชอบน้ำแต่ชอบแดด เนี่ย แล้วเมื่อวานน้องเหมียวจะบอกว่าน้องเหมียวทำกระถางล้มลงแบบนี้ดินมันออกหมดเลย แม่เจี๊ยบก็เอาดินใส่ใหม่นะคะ นี่ค่ะ เป็นรอยใหม่ๆเลย นี่กำลังงามนะคะ มะกรูดเพาะจากเมล็ด 1 เดือนกับ 18 วันนะคะ ก็จะได้ประมาณเท่านี้ แต่ละต้นจะโตไม่เท่ากันนะคะ แต่ละกระถางจะโตไม่เท่ากัน เพราะว่า 1 ขึ้นอยู่กับการที่ สถานที่ที่เราวางด้วยนะคะ ว่าเราวางสถานที่ ที่มีแดด ส่องถึงหรือเปล่า แล้วก็2คือการดูแลรดน้ำนะคะ เราต้องดูว่าเรารดน้ำเยอะหรือเปล่า เพราะว่ามะกรูดเขาไม่ค่อยชอบน้ำ ตัวนี้น่าจะไม่รอดแล้วแหละ มันอยู่ด้านในนะคะ เสียดายมากเลยนี่ มันไม่โดนแดด มันอยู่ด้านในนี่ค่ะ นี่ 1 เดือน 18 วันนะคะ ดู ไม่สวย ไม่ค่อยสวย มาดูตัวนี้บ้างนะคะ นี่ อันนี้มันไม่โดนแดดนะ เพราะว่ามันโดนพวกกวางตุ้งนะคะ กวางตุ้ง กวางตุ้งก็ไม่สวย เพราะว่ากระถางนี้โดนน้ำจากสายยางที่เราใส่ในถังนี้ มันหลุดแล้วมันก็มาโดนกระถางนี้นะคะ มาอยู่ในกระถางนี้เลย แล้วก็ทำให้น้ำขัง กระถางนี้รูมันเล็กนิดเดียวนี่ เล็กนิดเดียวเอง เป็นกระถางกล่องโฟม ตัวนี้กำลังโตนะคะ เดี๋ยว รอให้กวางตุ้งของเราโตขึ้นมา เดี๋ยวเราก็จะถอนออก ก็จะเหลือแต่มะกรูด แล้วก็ เหลือแต่มะกรูดนะคะ ต้นนี้ก็กำลังงามเห็นไหมคะ กำลังเริ่มแตกใบ ก็จะให้เหลือแต่มะกรูดกับต้นมะเขือเปราะนะคะ ต้นนี้ก็กำลังงามนะคะ ต้นนี้ นี่ ขนาดไม่ได้รดน้ำ3วันนะ ก็ยังงามอยู่ เพราะว่ามะกรูดเนี่ยเขาไม่ค่อยชอบน้ำ แต่ชอบแดด แต่ก็ขาดน้ำไม่ได้นะ ไม่ใช่ไม่ชอบน้ำก็ไม่รดน้ำนะคะ ส่วนต้นนี้ นี่อยู่ด้านใน อันนี้ปลูกจากเมล็ดหมดเลยนะคะ มันก็อันนี้ เขาไม่ค่อยได้โดนแสงเนาะ เพราะว่ากระถางแต่ละกระถางก็จะบังเอาไว้นะคะ ดู คือ บังแดดเนาะ ส่วนต้นนี้ เริ่มงามนะคะ นี่ ปลูกไปเรื่อยนะคะ ปลูกเอาไว้เยอะๆ เผื่อว่าเขาไม่รอดเนาะ แล้วก็ อีกหนึ่งต้นก็คือต้นนี้นะคะ นี่ ต้นนี้ก็ไม่ค่อยงามเท่าไหร่ เพราะว่า มันอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ค่อยดี ไม่ค่อยโดนแดดด้วย ก็ ลืมมีดเอาไว้ ค่ะ วันนี้นะคะก็พามาอัปเดตต้นมะกรูดเนาะ 1 เดือนกับ 18 วันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะ แล้วก็ลองไปเพาะดูนะคะ ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไร แล้วก็การดูแลก็ไม่ได้ยุ่งยากนะคะ ขอแค่อยู่ในสถานที่ที่ มีแดดเยอะๆเนาะ เขาก็เจริญเติบโตได้ดีนะคะ แต่ต้นไหนที่เขาโตช้าแล้วเจริญเติบโตไม่ดีก็หมายถึงเขาไม่ค่อยได้เจอแดด แล้วก็รดน้ำเยอะเกินไปนะคะ นี่อีกต้นหนึ่งลืมไป ลืมให้ดู นี่ต้นหนึ่ง ต้นนี้ก็ไว้บนระเบียงแล้วมันไม่โต เพราะว่าระเบียงตอนนั้น มันไม่มีแดดเลย ก็เลยย้ายลงมานะคะ จริงๆน่าจะโตทันกันทุกต้นเนาะ แต่ว่าอย่างที่บอกละค่ะ ว่าไม่มีแดดเลย มะกรูดเขาชอบแดดอยู่แล้ว พอเราไปไว้บน ระเบียง มันก็ รดแต่น้ำมันก็มีแต่ความชื้นนะคะ มันไม่โดนแดดเลย มันก็เป็นเชื้อรา แล้วใบก็นี่ค่ะ เป็นเหลืองๆ จุดขาวๆ ด่างๆ ขาวๆ นะคะ ใกล้จะได้เป็นไม้ด่างแล้ว ก็เลยย้ายลงมาด้านล่าง พอเราย้ายลงมาก็ นี่เริ่มมีใบนะคะ เริ่มแตกใบจริงออกมา ย้ายมาประมาณ1อาทิตย์ ก่อนที่ช่างเขาจะมาทำหลังคาระเบียงนะคะ ต้นนี้ก็ให้ดูนะคะ เพราะว่าลืมเมื่อกี้ลืมนะคะ